ดวงโดยรวมในวัน ที่ 21 กันยายน 2568 คนที่เกิดวัน เสาร์ ความหมายมีดังนี้ครับ ภาพรวมดวง วันนี้คนวันเสาร์มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้ความอดทนและไหวพริบในการรับมือกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาอาจรู้สึกเหนื่อยกว่าปกติเพราะต้องจัดการหลายอย่างพร้อมกันแต่ไม่ต้องห่วงเพราะดวงของคุณมีพลังที่แข็งแกร่งมากพอที่จะผ่านพ้นไปได้ขอแค่ตั้งสติและไม่ท้อถอยไปก่อนถือเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายแต่ก็ทำให้เติบโตได้ดีเลยแหละ การงาน เรื่องงานวันนี้ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่อาจมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าเพราะความเห็นไม่ตรงกันถ้ามีโปรเจกต์กลุ่มอาจจะต้องใช้ความอดทนสูงมากเป็นพิเศษบางทีอาจรู้สึกว่าทำดีแค่ไหนก็ไม่มีใครเห็นค่าแต่จำไว้ว่าสิ่งที่ทำวันนี้จะส่งผลดีในระยะยาวอย่าเพิ่งท้อแท้นะครับถ้างานไหนที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์วันนี้อาจจะตันๆหน่อยแนะนำให้พักสมองหาแรงบันดาลใจใหม่ๆดีกว่าวันนี้ควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจเรื่องสำคัญที่ต้องใช้เงินเยอะๆเช่นการลงทุนใหม่ๆหรือการเซ็นสัญญาต่างๆเพราะอาจมีเรื่องผิดพลาดเล็กน้อยที่ทำให้เสียเปรียบได้แต่ถ้าทำงานที่ต้องใช้ความกล้าหาญหรือเป็นงานที่ต้องแสดงภาวะผู้นำวันนี้คุณจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษเลยแหละ การเงินวันนี้ค่อนข้างทรงตัวไม่ได้มีโชคลาภอะไรใหญ่โตแต่ก็ไม่มีเรื่องให้ต้องจ่ายเงินกระทันหันจนเดือดร้อนวันนี้ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเช่นช้อปปิ้งออนไลน์หรือการซื้อของตามใจตัวเองมากเกินไปเพราะจะทำให้เงินในกระเป๋าหายไปอย่างรวดเร็วสำหรับใครที่วางแผนจะเก็บเงินช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะเริ่มทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างจริงจังถ้าจะให้ดีให้เลี่ยงการให้คนอื่นยืมเงินด้วยเพราะอาจจะไม่ได้คืนง่ายๆนะครับ ความรัก คนโสดวันนี้คุณอาจได้เจอคนที่ถูกใจแบบไม่ทันตั้งตัวในสถานที่ที่ไม่คาดคิดมาก่อนเช่นในร้านกาแฟร้านหนังสือหรือกิจกรรมชมรมต่างๆแต่ความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้พัฒนาไปอย่างรวดเร็วเหมือนในหนังอาจเป็นแค่การเริ่มต้นที่ต้องใช้เวลาศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆถ้ามีคนคุยอยู่แล้ววันนี้อาจมีโอกาสได้เจอกันและพูดคุยเรื่องที่ทำให้เข้าใจกันมากขึ้น คนมีคู่ความรักวันนี้อาจมีเรื่องที่ต้องปรับความเข้าใจกันบ้างไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่สะสมกันมาอาจเป็นเพราะความไม่ใส่ใจกันเล็กน้อยหรือการสื่อสารที่ผิดพลาดหากรู้สึกอึดอัดให้ลองหาเวลาคุยกันอย่างเปิดใจอย่าปล่อยให้ปัญหาเล็กๆกลายเป็นเรื่องใหญ่เกินไปวันนี้ถ้าได้ไปทำกิจกรรมสนุกๆร่วมกันเช่นดูหนังฟังเพลงหรือออกกำลังกายด้วยกันจะช่วยเติมความหวานให้กลับมาปิ๊งปังอีกครั้ง สุขภาพ สุขภาพวันนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเป็นพิเศษ แต่ให้ระวังเรื่องการพักผ่อนไม่เพียงพออาจมีอาการปวดหัวหรืออ่อนเพลียได้ง่ายๆ เพราะใช้พลังงานไปกับเรื่องต่างๆมาทั้งวันถ้าทำงานหนักไปอาจมีอาการปวดหลังปวดข้อและบ่าไหล่แนะนำให้หาเวลาพักผ่อนให้มากขึ้นออกกำลังกายเบาๆหรือยืดเหยียดกล้ามเนื้อบ้างจะช่วยให้ร่างกายรู้สึกดีขึ้นมากอย่าหักโหมจนเกินไปนะ เลขมงคล เลขมงคลสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ในวันนี้คือเลข 7 และเลข 8 เลข 7 หมายถึงความอดทนและปัญญาส่วนเลข 8 หมายถึงความแข็งแกร่งและความสำเร็จครับ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร